ตอนนี้ที่จลาจลที่อเมริกาก็ยังคงยังไงคุณปุ้ย
โอ้ยังคงวุ่นวายอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีกลุ่มผู้ประท้วงอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
อ่า ครับ
ค่ะ ซึ่งนะคะถ้าไปดูโอ้ตอนนี้ก็มีเหตุที่เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าทั้งทั่วทั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการประกาศเคอร์ฟิวนะคะในส่วนของบางรัฐเองแต่ปรากฏว่าผู้ประท้วงไม่ได้สนใจเรื่องของเคอร์ฟิวนะก็ยังคงมีคนประท้วงนับหมื่นทั่วสหรัฐด้วยเหมือนกันนะคะ
อ่า
แล้วก็นอกจากนี้ถ้าไปดูก็จะมีบรรยากาศของประชาชนที่ยังคงร่วมไว้อาลัยให้กับจอร์จฟลอยด์นะคะ
ใช่ทีนี้การเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์อย่างที่ว่านะก็
ค่ะ
แหมมันสะเทือนโลกสะเทือนใจ แล้วก็เป็นชนวนอย่างที่เราติดตามข่าวกันนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็มีบทไว้อาลัยบทแสดง นะ ความไว้อาลัยบทที่ปลุกปลอบการต่อสู้ นะ แล้วก็บทสะท้อนภาพความเป็นไปในอเมริกาอย่างมากมายนะฮะหนึ่งในกวีของเรานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ของเราก็คือกวีศรีไร้กวีรัตนโกสินทร์แล้วก็เป็นสมาชิกวุฒิสภานะครับอาจารย์เนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์เขียนบทกวีนะครับ ชื่อหายใจไม่ออกอันนี้ท่านแปลมาจากยังไงเราจะไปคุยกับอาจารย์เนาวรัตน์
อืม
พงษ์ไพบูลย์นะครับว่า มีแรง ดาลใจยังไงในเรื่องนี้นะฮะตอนนี้ท่านอยู่ในสายนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณสำราญคุณรัตมนครับ
ขออภัยในรอสายนิดหนึ่งนะครับเออ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ที่อาจารย์ให้ดู แล้วก็ส่งมาเนี่ยเป็นบทภาษาอังกฤษด้วยนะอาจารย์ เอามาจากไหนฮะ Out of Breath เนี่ยอืม
คือ ผมฟังข่าวแล้วก็สะเทือนใจแล้วก็เขียนเป็นบทกวีภาษาไทย
อ๋
ค่ะ
แล้วก็เพื่อนของลูกสาวเขาเป็นคนแปลชอบบทกวีด้วยเขาก็เลยแปลเป็นภาษาอังกฤษให้
อ อ๋อ
อืมค่ะ
เอ่อ
ชื่อโรสอะไรนี่นะ
โรสโรสลินเอเล็กซานเดอร์
อ๋อ
เป็นคนไทยนะเป็นคนไทยแต่ก็ ก็ได้สามีฝรั่ง
อ๋อครับครับครับ
ค่ะ
ครับคือคือคือตามข่าวเนี่ยคุณจอร์จฟลอยด์เนี่ย
อ๋อ
เออแกแกแกคำสุดท้ายที่แกพูดตอนตายแกจะเรียกแม่ด้วยนะ
เหรอ
อืม
ตามข่าวนะฮะเรียกแม่ไอ้แคนบรีด
ค่ะ
แม่แม่หายใจไม่ออกผมก็เลยสะเทือนใจก็เลยมาเขียนบทนี้ขึ้นครับ
อ๋อ ชื่อบทกวีหายใจไม่ออกนะครับก็
อืม
ครับ
เลยเราเลยต้องขอลัดคิวรบกวนเวลา อาจารย์เนาวรัตน์
ครับ
พงษ์ไพบูลย์ช่วยอ่านมีทั้งหมดห้าบทหกบทหนึ่งสอง
ครับ ห้าบทห้าบทครับ
ห้าบทนะฮะเขียนเมื่อ
ครับ
เมื่อวานนี้เองใช่ไหมอาจารย์
ครับใช่ครับ
เอาวันเมื่อวันพุธ
บทที่สามบทที่สาม
เมื่อวันพุธอ่าอ่า
ครับครับครับ
ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมลองลองฟังดูนะครับ
ที่หายใจไม่ออกนะครับ แม่ครับผมหายใจไม่ออก แม่ครับผมหายใจไม่ออก อึดอัดขัดยอกไปทั่วร่าง ขาดห่วงแหบคร่ำครวญคราง เข่าโหดบดขวางกดกลางคอ นี่คือดินแดนแห่งเสรี รวมคนที่ร้อยแม่และพันพ่อ เสรีที่จะอวยจะเอออเสรีที่จะก่อประไลกัน เทพีเสรีภาพยังนับศพ ไม่จบ ไม่สิ้นที่โศกสัน รังแกกันมั่นคงอยู่ยงยันยังโรมรันรังแกทั่วโลกา คืออารมณ์ค้างทางประวัติศาสตร์ กดขี่คนเป็นทาสอุบาทบ้า เสียงสุดท้ายสั่นสะเทือนทั้งพระสุธา แหบพร่าแผ่วโหยโรยรินรวย แม่ครับผมหายใจไม่ออก แม่ช่วยบอกโลกด้วยช่วยลูกด้วย อย่าให้คนบ้าอำนาจมาอำนวยอย่าเอออวยให้กับอยุติธรรม อย่าเอออวยให้กับอยุติธรรม ครับ
ค่ะ อืม
หายใจไม่ออก
ค่ะ
ครับ
เวลาไปแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ out of breath นะ
ค่ะ ซึ่งซึ่งฟังแล้วก็รู้สึกสะเทือนใจโดยเฉพาะ
ครับ
คำว่าที่เขาพูดถึงคำว่าแม่ออกมาเนี่ยนะคะ คือคนที่
อืม
คนที่แบบปุ้ยนึกถึงภาพของคนที่ส่วนใหญ่ที่ใกล้จะขาดใจหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองแย่แล้วอ่ะ จะคิดถึงคนเป็นพ่อเป็นแม่ ซึ่งส่วนใหญ่จะคิดถึงแม่มากที่สุดแล้วแล้วก็ตรงกับที่อาจารย์เขียนถ่ายทอดออกมาได้เป็นอย่างดี
ครับ
ผมเนี่ยชอบวรรคนี้ครับพี่เนาครับ
ครับ
เทพีเสรีภาพยังนับศพ ไม่จบไม่สิ้นที่โศกสัน
ครับ
เทพีเสรีภาพยังนับศพนะคุณปุ้ย
อืม
อ่า
คือคือคือมันเป็นที่ผมใช้คำว่าอารมณ์ค้างทางประวัติศาสตร์นะครับ
อ๋อ
คือคือคือภาพที่ตำรวจบดคอเอ่อจอร์จฟลอยด์นะครับ มันคือภาพของการกดขี่คนนั่นเอง
อื
อืม
และการกดขี่คนด้วยอำนาจอันไม่เป็นธรรมด้วยอำนาจบาทใหญ่บาทที่เอาเอา
มค่ะ
ครับ
บาททอทหารเลยนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋ออ๋อ
คือบาทบาทเท้าน่ะ
อื
อ่าอ่า
แต่
ม
ผ่อนจำนวนไทยต้องบาทตระ
ค่ะ
อืม
คือคนที่เอาอำนาจเป็นบาทใหญ่เนี่ยไปกันนี่แหละมันทำมาตั้งแต่สี่ร้อยปีมาแล้ว
อืม
อืม
ใช่ไหมมันใช้ปืนไปยิงเอ่อไปสู้กับธนูอินเดียนแดง
อืม
ที่ไปยึดดินแดงเขาน่ะนั่น
ครับ
ค่ะ
อ่า
ก็เป็นการใช้อำนาจเอ่อของตัวเองและอาการก็ใช้วิธีนี้กับโลกในปัจจุบันนี้ด้วย
อืม เออ
เพราะฉะนั้นไอ้เสรีภาพเนี่ยก็คือเสรีไปตามอำนาจบาดใหญ่ของตัวไง
ครับ
ก็เนี่ยเป็นเป็นอารมณ์ค้างทางประวัติศาสตร์อะ
จริงๆเขาก็ จริงๆเขาก็ผ่านสงครามกลางเมืองมาแล้วนะอาจารย์นะมันไม่น่าจะมีแบบนี้อีก
ใช่ปลดพลาดแล้วแต่แล้วผู้ปลดพลาดลินคอล์นก็โดน ก็โดนแก้โดน <laughs> โดนอีกละ
อ่
ค่ะ
นี่มันเป็นอารมณ์ค้างทางประวัติศาสตร์ที่คนรังเกียจแล้วก็เหยียด
า
เหยียด
อืม
ชาติเหยียดชาติกันนะยังเกียดรังเกียจแล้วก็เหยียดหยามกันนะ
ครับ
นี่เป็นอารมณ์ค้างยังยังมีอยู่ยังเหลืออยู่ นี่เป็นวิสัยของของคนที่ใช้อำนาจบาตรใหญ่มารังแกบางทีรังแกโลกด้วยเวลานี้ก็เหมือนกัน
อืม โอ้ ครับ
ค่ะ
สงสัย
ผมว่าเนี่ย เสรีภาพเนี่ยมันถ้าตามท่านอาจารย์พุทธทาสว่ามันมีสองทางคือหนึ่งเสรีไปตามอำนาจของกิเลส
อ๋อ
กับเสรีที่จะไปพ้นจากอำนาจของกิเลส อเมริกันเนี่ยเป็นเสรีที่ไปตามอำนาจของกิเลส ซึ่งซึ่งซึ่งยังดำรงอยู่ทุกวันนี้ เป็นหมื่นร้อยพ่อพันแม่งทุกคนมีเสรีฉะนั้นใคร
อืม
ใครใครมีอำนาจใหญ่ก็ใช้เสรีได้อย่างเต็มที่
ครับ
นี่แหละเป็นสัญลักษณ์ที่ยังคงอยู่ สภาพนี้มันสะเทือนใจมากคือ การกดขี่คน
อืม
ด้วยบาดใหญ่
อ่า สงสัยคนเขียนบทกวีก็ต้องยังต้องทำหน้าที่อีกยาวนานพอสมควรนะอาจารย์
ก็ต้องแล้วนี่ต้องดูเสรีภาพสองอย่างว่าเราจะไป ไปพ้นจากอำนาจของกิเลสได้อย่างไร
เสรีภาพตามกิเลสกับเสรีภาพอะไรนะ
พ้นไปพ้นจากอำนาจของกิเลส
อ่าไปพ้นจากอำนาจของกิเลสอันนี้ภาษาของภาษาพุทธธรรมของท่านพุทธทาสอ่า
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เราเห็นนี่ตอนนี้ตอนนี้โลกมาถึงภาวะนี้ได้
อ่า
ก็ยังยังยังเป็นเหมือนเดิมนะมันมันไม่ไม่ใช่ new normal นะเป็น new abnormal
เลยฮะ
อืม
ไม่ปกติใหม่เหรอฮะ
abnormal
นั่นแหละ
<laughs> ความไม่ปกติใหม่หรือยังไงฮะ
เออ new new abnormal
อ๋อ
อันนี้ไอ้โควิดมันทำให้เราได้เห็นสิ่งเหล่านี้ไง
อ่า
อืม
ทีนี้ โควิดเนี่ยไม่สามารถที่จะจัดระเบียบโลก หรือระเบียบธรรมชาติหรืออะไร ได้สักเท่าไหร่เลยเอ่อจนรัตน์
โควิดเข้ามาเข้ามามากวาดโลกอ่ะ
อืม
มากวาดโลกแล้วมาสะบัดพรม ให้คนทั้งโลกได้ต้องต้องปรับตัวกันใหม่อ่ะ โลกเปลี่ยนคนต้องปรับทำนองนั้นแหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
จริงๆเวลานี้เป็นอย่างนั้นทีนี้คนความเลวความชั่วร้ายอะไรมันก็ปรากฏในท่ามกลาง เสรีภาพ ที่จะโลกที่ควรจะได้มีเสรีภาพใหม่เนี่ย แต่เสรีภาพเก่าไปตามหน้าของกิเลสมันก็ปรากฏ
อืม
ค่ะ
มันก็จะมาปะทะกันนี่แหละให้เห็นเห็นกันใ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 นชั่วชีวิตเรานี่แหละ
อืม
อืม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  เอาละครับก็รบกวนเวลาตามนี้ก่อนนะจะได้เป็นหลักฐานเป็นบันทึกประวัติศาสตร์นะหายใจไม่ออกนี่บทห้าบทกวีที่
ครับ
อาจารย์รัฐพงษ์ไพบูลย์ให้เกียรติมาอ่านวันนี้ขอบพระคุณมากอาจารย์ครับ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดี
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอ่า อาจารย์เนาวรัตน์ พงษ์ไพบูลย์นะคะ ก็มาพร้อมบทกลอน แล้วก็เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สหรัฐนะคะ
แม่ครับผมหายใจไม่ออก
อืม